สวัสดีครับผมบอลเมืองกาญจน์นักบรรยาย entertain นะครับวันนี้ถ้าเรามีความสุขหรือว่าเรามีความทุกข์มันมาจากความคิดของเราทั้งสิ้นนะผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีปัญหานะคงไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่มีปัญหาไม่เจอปัญหานะคนที่เกิดมาไม่มีปัญหาไม่เจอปัญหาก็คือคนที่ไม่มีลมหายใจนะคือคนที่เขาตายไปแล้ว <laughs> เอาเป็นว่านะครับทุกคนเกิดมาพร้อมกับปัญหาให้เราแก้นะบางคนเวลาที่เจอปัญหาเฮ้ยทำไมเขาแก้ปัญหาได้ดีจังแต่กลับกลายเป็นว่าบางคนเวลาที่เจอปัญหายิ่งแก้ปัญหายิ่งเพิ่มมากขึ้นยิ่งแก้ปัญหายิ่งใหญ่มากขึ้นนะไม่ว่าปัญหาอะไรนะที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะครับขอให้ทุกคนได้จดจำไว้เลยนะว่าทุกปัญหานะมันจะมีทางออกทุกปัญหามันจะมีทางแก้ไขของมันนะแต่สิ่งสำคัญนะเวลาที่เราแก้ปัญหานะ อย่านะครับอย่าเชื่อใจอารมณ์ที่ไม่ดีของเรานะคือเวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีไปแก้ปัญหานะมันแก้ปัญหาได้ไม่ดีเราลองสังเกตตัวเองนะกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราโกรธโมโหนะ คือตอนนั้นเราอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีลงไปเรามานั่งคิดตอนที่เราอารมณ์ดีตอนนี้กูไม่น่าเลยกูไม่น่าทำแบบนั้นกูไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นเลยนะคือเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วมันไม่สามารถที่จะนำกลับมาแก้ไขใหม่ได้นะหรือว่านะครับเราลองสังเกตเวลาที่เห็นคนทะเลาะกันนะเขาอาจจะไม่ใช่ คนแบบนั้นก็ได้แต่เนื่องจากนะครับอารมณ์ตอนนั้น มันร้อนระอุนะมันควบคุมสติตัวเองไม่ได้ควบคุมสติตัวเองไม่อยู่นะเพราะจิตใจของเราเวลาที่มันเจอปัญหานะมันก็จะไปยึดติดกับปัญหาที่มันทำให้เราไม่สบายใจนะไปโฟกัสกับปัญหานั้นคือเวลาที่เราโฟกัสกับปัญหานั้นนะมันทำให้ปัญหานั้นมันใหญ่ขึ้นทำให้ปัญหานั้นมันขยายเพิ่มมากขึ้นนะแล้วมันก็จะมาควบคุมเราเนี่ยจนไม่มีเวลาคิดในการแก้ปัญหาในสิ่งที่มันถูกต้องหรือว่าแก้ปัญหาที่ทำให้เรามีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะเมื่อไหร่นะครับที่เรามีความรู้สึกที่ไม่ดี โกรธโมโหให้เราเข้าใจเลยนะครับว่านะ ไอ้ความรู้สึกเหล่านั้นมันมาจากความคิดของเราทั้งสิ้นนะมันเป็นความคิดที่ไม่เป็นธรรมชาติมันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะเราต้องกำจัดอารมณ์นั้นมันออกไปนะเวลาที่เราไปยึดติดกับอารมณ์นั้นอารมณ์แบบลบๆนะมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาของเราเนี่ยมันลดน้อยลงนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปเผลอใจแก้ปัญหาตอนที่เราอารมณ์ไม่ดีนะทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะเมื่อมันไม่ดีนะเราก็ต้องปล่อยวางมันแล้วไปนั่งตั้งสติไปนั่งควบคุมอารมณ์ของตัวเองเนี่ยให้ดีเสียก่อนนะเมื่อไหร่นะครับที่เราอารมณ์ดีแล้วนะแล้วค่อยมานั่งแก้ปัญหานะปัญหามันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันไม่ได้หนีเราหรอกปัญหาของเราเราเท่านั้นที่จะต้องเป็นคนแก้นะและเมื่อไหร่นะครับที่เราอารมณ์ดีแล้วเราก็จะแก้ปัญหานั้นได้ ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมอาจารย์บอลอุทิตย์ วิลาศรีสวัสดีครับ